หลวงพี่รูปไหนที่ยังไม่ติดก็นิมนต์นะครับ คนอื่นที่สลากราวนะเขตนี้ นะ ในลำดับคณะจังหวัดจันทบุรี ส่วนในลำดับที่สองก็จะท่านพระครูไพศาลปุญญวัฒน์เจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อน
เพชรเวชที่ส่งจากพระปกเกล้า ที่อกแดงแล้วฉีดยาแล้วหาย
กล่าวถวายรายงานด้วยความเคารพ
สังคสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ที่ก็ขอนิมนต์ ท่านพระครูไพศาลบุญญวัฒน์เจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำ
ปังสุกูลจีวรังอสามิกังไมหังปาปุนาติ
มาเถิดนะขันละบท เรียกว่าร่มเย็นเป็นสุขนะพระพิรุณประโปรยปลาย อิชยสุชยมังคลทัตติสุนาคาทันสุมา พระมจาริสุปทะ
กามะ
พระครูโสพลศาสนานุรักษ์ ท่านที่พระป่าเพิ่มท่านพระครูสุจิตกิติวัฒน์ จาก เพิ่มอีกสองพัน ครับ
ไหนกันเนี่ยฮะ ขนาดหลัง มีลูกสาว ยังอยู่อ่ะ ยังเที่ยวไหมเนี่ยระบบปลอดภัยเลยไม่เดินสายของเลย
การบ้านสังฆประชานุเคราะห์ ครบทั้งสิบอำเภอแล้ว จึงเจริญพรที่ให้ญาติโยมได้
คณะเนี่ยก็มีหน้าที่ติดตามเดือนละหนสองหนว่าเลยให้เข้าถึงสัง
โดยการนำของ ท่านพระครูโสพลศาสนานุรักษ์